สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ คันนี้เป็น Chevrolet Captiva รถปี 2008 ครับ เครื่อง 2.4 คงเป็นเบนซินนะครับ 2.4 เกียร์ออโต้ รถใช้งานได้ดี ข้อมูลและรูปภาพเจ้าของมีไว้เพียงเท่านี้นะครับ ท่านไหนที่สนใจก็ลองแวะไปดูรถครับ หรือไม่ก็ขอวิดีโอคอลดู ไปดูรถไปตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารให้ดีๆครับ ก่อนที่จะโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ ถ้าหากต้องการข้อมูลและรูปภาพเพิ่มเติมหรือขอวิดีโอคอลติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้วนะครับ